สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ <laughs> วันนี้พี่ทิพย์มีอะไรมาฝากน้องๆนะคะ <laughs> น้องตรงไหนวะ โอเค อย่างแรกนะคะ ผ้านะคะ ผ้าเราตัดเป็นสองส่วนนะคะ หรือจะกี่ส่วนก็ได้นะคะ อุปกรณ์มีดังต่อไปนี้ กงชูก้า โอเค แล้วก็พอดีว่ากระดิ่งนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งทั่วไป โอเคนะคะ อะไรก็ได้ เข็มกลัด โอเค <laughs> เข็มกลัดราคาถูกจากทั้งท้องตลาดนั้นนะคะ อย่างอาทิเช่นพวก ตลาดนัดส่งทุกอย่าง 20 บาทนะคะ จะมีเข็มกลัดขนาดไซส์เล็กจนถึงใหญ่สุดนะคะ กรรไกรหรือว่าใบมีดโกนนะคะ แต่อันนี้ค่อนข้างคมเลยใช้อันนี้แทนนะคะ กรรไกรก็มี อันนี้ฝาของตลับอันนี้นะคะ แล้วก็ผ้านะคะ วิธีทำคือเราตัดให้ได้ขนาดละม้วนนะคะ ม้วนแต่ใหญ่ๆขนาดนี้นะคะ ตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือซื้อมาทำแบบนี้นะคะ <laughs> อันนี้นะคะ คือ แล้วต่อไปนี้เห็นปะอันนี้คือทำแบบลวกๆนะคะ แบบยังไม่เป๊ะนะคะ เราอาจจะคาดตรงนี้ฟึบแล้วก็คาดไปฝั่งนู้นฟึบให้เขาสามารถที่จะเกาะแล้วก็กระโดดได้ กรงค่อนข้างจะเล็กถ้ากรงใหญ่กว่านี้จะค่อนข้างดีนะคะ โอเคนะคะ กับข้าววันนี้มีนมแพะอัดเม็ดค่ะ แล้วก็มี ไข่ ผงไข่ชีสผงไข่นะคะ ผงไข่อะค่ะ อันนี้เป็นผงไข่แล้วก็นมแพะอัดเม็ด มาป่นนะคะ แล้วป่นกับโยเกิร์ตดอบเพื่อให้รับประทานในปริมาณที่พอเหมาะ แล้วก็มีหนอนทอดกับกรุบกรุบหนอนอบนะคะ มีปลาเส้นปลาเส้นนี่ถ้าเราป้อนนะคะ เขาจะรับประทานได้ดีกว่า วางแบบนี้ค่ะ ป้อนไปเยอะแล้วล่ะค่ะ ตกประมาณ3เส้น โอ้โห แม่หมู แม่หมู แม่หมูค่ะ แม่หมู <laughs> แล้วก็อันนี้คือธัญพืชแท่งนะคะ แล้วก็มีซีแลกนมแพะ แล้วก็ วิตามิน booster ค่ะ booster วิตามินที่ขายในร้านที่รักอะค่ะ ผสมลงไปในซีแลกด้วย แล้วก็ มีการผสมในน้ำแต่ทีนี้ดิฉันเทแล้วก็เปลี่ยนน้ำธรรมดาแล้วเพราะดิฉันคิดว่าผสมในน้ำอ่ะดิฉันลองแตะแล้วชิมรสชาติมันจะเหมือนว่าหวานหวานนะคะ เหมือนคล้ายๆเรากินวิตามินแล้ว แล้วทีนี้ประเด็นคือถ้าเขาแบบว่ากระหายน้ำอ่ะน้ำเนี้ยมันจะแบบว่าเหมือนเราหิวน้ำอ่ะเราอยากกินน้ำเปล่าอ่ะไม่ได้อยากกินน้ำไม่ได้อยากกินน้ำหวานอ่ะพูดง่ายๆโอเคนะคะ น้ำที่มีไม่ว่าจะส่วนผสมของอะไรก็แล้วแต่นะคะจะกลูโคสหรืออะไรก็มันทำให้รสชาติมันเปลี่ยนไปไงคะไม่ใช่น้ำสะอาด แล้วก็มีแอปเปิลเยอะมากที่บ้านจะเน่าแล้วนะคะชยันมาแดกด่วนเอ้ยไม่ใช่มาทำทานด่วนนะคะ อันนี้คือแอปเปิล สวัสดีค่ะ อะไรคะไม่บอกนะคะ เรื่องส่วนตัวพระราชทานอะไรคะ รับบอกนะคะบ๊ายบายจ้า <laughs> อย่ากดดันนะคะอย่ากดดันนะคะบ๊ายบายจ้าดู เป๊ะนะคะอันนี้นะคะราคาแพงไม่ต้องซื้อตามก็ได้นะคะแต่ถ้ามีตังก็ซื้อเลยจัดไป ดิฉันเอามาทำแบบนี้ นะคะ โอ้ไม่ต้องสงสัยนะคะ แมวเข้ามานอนนะคะแก้ตัวก่อน เอามาทำแบบนี้ค่ะ พอติดเสยลงใช่ปะคะพอเราติดเสยลงเนี่ยถาดที่ตรงเนี้ยมันจะหลุดยากค่ะติดสองฝั่งก็ได้ติดฝั่งเดียวแต่สองฝั่งจะดีกว่า เนี่ยค่ะแล้วพอเวลาเราถอดเราก็แค่ดันขึ้นแล้วก็ปลดออกแค่นี้นึกออกปะคะจะทำให้เวลาเรายกกรงเนี่ยเห็นปะมันจะติดตรงเนี้ยมันจะไม่หลุดเห็นปะ เท่านั้นเองค่ะ ฝอยหน่อยลูกฝอยหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับหัวสวัสดีครับพี่เบียร์แล้ว สวัสดีครับพี่บี สวัสดีครับพี่เบียร์แล้ว ผมยังไม่อ้วนเลยอ่ะ แม่จุเจนวีได้กิน กินเจนวีปะกับ กินเจนวีปะกับ เจนวีกินปะ โอ้ ลูกไม่รักจะยันแล้ว โอ้เขาไม่รักก็บอกเขารักเขารัก รักเปล่ารักเปล่าเอ้ยรักก็เปล่าบอกไว้กันแล้วรักก็เปล่า ไอ้หนูบ้าน <laughs> น้าฉันเรียกน้าฉันบอกว่าหนูไปไหนอะหนูมึงไปไหนอะฉันก็บอก หนูไปไหนแล้ววะหนูแล้ววะ น้าฉันเรียกชูก้าว่าหนู <laughs> บ๊ายบายจ้าพอเวลาไปซื้อธัญพืชนะฉันบอกว่าเอาอะไรนะเอาอาหารให้หนูหรือกระรอกเอาอาหารให้กระรอกอะไรอย่างเงี้ย ตลกว่ะก็เลยได้ทั้งแท่งมา แต่กินนะจ๊ะจริงๆนะจ๊ะอ้าว จริงๆนะคะ ไม่เล่นด้วยละ อ๋อฉันจะบอกว่าแหมเลือกซะมากมายลูกบ้านมึงยังไม่มีนอนเลยไม่ใช่นะคะลูกดิฉันมีบ้านนอนนะคะแต่ประเด็นคือดิฉันต้องการให้ลูกดิฉันปีนป่ายเนื่องจากแดกเยอะนะคะยัดหาเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าลูกดิฉันไม่นอนนะคะถ้าลูกดิฉันนอนอึดถึกอยู่ในกรงนะคะแล้วอีกอย่างดิฉันยิ่งรักเวลา หมายถึงว่าฉันอะยิ่งรักเวลาสัตว์โดดไปโดดมาเพราะ body เขาจะสวยรูปร่างจะสวยอะค่ะแล้วเขาจะสังเกตพฤติกรรมเราเราก็สังเกตพฤติกรรมเขาได้โอเคนะคะ ถ้ามีเวลาบ๊ายบายจ้าจะมาสอน how to use ให้ฟังนะคะอะไรวะ how to <laughs> บ๊ายบายจ้าถามชยันนะคะไปทำชยันเลยค่ะเกี่ยวภาษาอังกฤษค่ะชยันนะคะ <laughs> บ๊ายบายจ้า